สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันอาทิตย์
สวัสดีครับนิกสวัสดีครับ FC เพื่อนเพื่อนทางบ้านในวันนี้เป็นวันตอนที่นั่งทำมาเป็นวันหยุดนะวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
เป็นวันอาทิตย์ที่ก็ต้องบอกว่า เหมือนหลายๆวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือนั่งลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้วันจันทร์จะไปไหน
<laughs> <chuckles> ไม่ไปทำงาน
<laughs> เพราะ
<chuckles>
วันศุกร์เนี่ย ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยดาวโจนส์ นะครับกระโจนลงไป880จุดนะ
โอ้โฮ
ลบไป 2.7% ดาวโจนส์นะงั้น
อืม
แล้วจันทร์นี้หุ้นไทยหุ้นเอเชียจะไปไหน
อา <chuckles> ก็เดาไม่ยากนะ <chuckles>
นะครับแต่ว่าจะแรงเท่าเขามาอีกเรื่องเพราะว่าของเขามันมีตัวเลขปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อที่ break high เข้ามาไง
อืมไหนจะมีเฟดอีก
2-3 week ที่แล้วเขาบอกว่า peak แล้ว peak แล้วเงินเฟ้อ peak แล้ว
ยังพีคได้อีก
สิ่งยัง peak กว่าอีก
<chuckles>
<laughs> มี peaker ใช่ไหม
เฟดออกมาบอกแล้วนะครับว่าเงินเฟ้อตอนนี้รับไม่ได้ <chuckles>
นะครับตอนนี้เฟดก็คือเขาเริ่มไม่มั่นใจว่าเฟดจะคุมอยู่ไหมที่เรามาดูกันว่าของเราบ้านเราเนี่ยหุ้นเนี่ยก็มีกลุ่ม
อืม
FC กลุ่มเพื่อนๆน้องนักเรียนหุ้นทั้งหลายใช่ไหม
ครับ
ก็ส่งมาให้ดูกันว่า แล้วยังพอเหลือหุ้นที่ให้พอหาตังค่ากับข้าวหาตังเติมน้ำมันรถได้บ้างไหม
เออ <chuckles>
ในช่วงนี้ก็ส่งมาให้ดูกันกี่หุ้นไม่รู้วันเนี้ยนะครับ
โอ้วันนี้เพียบเลยครับ
งั้นมาดูกันนะครับงั้นก่อนเข้าไปดูนะครับอย่าลืมนะครับ
อา
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ครับ
มาทีนี้เรามาเข้าสู่นะครับขอเข้าหน้าจอเลยนะครับ
อามา ครับ อาหุ้นตัวแรกของเราครับ Bland ครับอาจารย์
บีแลนด์มาดูนะครับบีแลนด์จริงๆก็พักตัวมายาวนานมากนะ เนี่ยพักตั้งแต่นู่นเลยเดือนธันวาปีเท่าไหร่เนี่ย
นู่น2020อะครับ
2020 เลยนะธันวา 2020 เลยนะครับพักลงมา
ใช่
คือหลังจากเขาทำขึ้นไปชุดนี้ ขึ้นไปชุดนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทิ้งตัวลงมาเลยแล้วทิ้งลงมาอยู่กรอบเดิมด้วยนะหลังจากนั้นก็ sideway มายาวนานมากนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับซูมดูคลื่นใกล้ๆล่าสุดเนี่ยทำไมถึง พวกเราถึงสนใจกันขึ้นมาเพราะว่า
อืม
ชุดล่าสุดหลังจากลงไปทำ low และทำเป็น double bottom อยู่ตรงโซนแถวๆ 0.94 นะครับ 0.94 จากนั้น ก็มีการกลับตัวนะครับคือยก high ทำ higher low จากนั้น break high อีกครั้งหนึ่ง break เสร็จทำ higher low แล้วก็ break high ต่อ วันศุกร์ล่าสุดเป็นการ
อืม
break high แบบมี big white เป็น big white พร้อม volume น่าสนใจครับชุดนี้ครับ
ครับ
สำหรับ B-Land บางกอกแลนด์ไปอยู่ในกลุ่มของพวก Real Estate ฮะ
อืม
งั้นชุดเรื่อง Real Estate นี่ก็ พอกระแสข่าวเรื่องดอกเบี้ยกำลังจะอาจจะปรับขึ้นเร็วกว่าที่คิดในประเทศไทยนะเพราะเงินเฟ้อก็มาแรงกันเนี่ย
อืมครับ
ก็จะส่งผลให้เกิดเขาเรียกว่าการเร่งโอน นะครับ
อืม
พวกที่จะอยากได้บงได้บ้านก็ขอจองสิทธิ์ดอกเบี้ยกันไว้ต่ำๆตอนนี้ก่อนดีกว่าไหมก่อนเขาจะปรับขึ้นนะได้ดอกเบี้ยฟิก3
ใช่ครับ
ปีก่อนก็ยังดีไง ก็จะมีการตัวเร่งได้นะในการตอนนี้ เขายืนขึ้นมาครับยืนเหนือ EMA นะครับ EMA
10
10 นะครับกับ50เรียบร้อยละ แต่ว่ายังไม่ผ่าน EMA 200 วันนะตอนนี้ยังนะ
อืม
กำลังจะขึ้นทะลุ200วันคือถ้ายืนเหนือ200วันไปได้มันจะเป็นขาขึ้นชุดใหญ่ ซึ่งชุดนี้มีโอกาสที่จะเป็นต้นเทรนได้ไหมก็มีโอกาสถ้าเขาสามารถผ่านและยืนเหนือ EMA 200 วันขึ้นไปได้นะครับ
อือฮึ
ชุดนี้เป็นเทรนละ แต่เป็นเทรนแล้วไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าเข้าชุดนี้นะครับ เข้าชุดนี้ stop loss ประมาณ1บาทอยู่นี้ stop loss แถวนี้โซน1บาทตรงนี้ครับ
ครับ
รับไหวไหม4สตางค์
อืม
นะครับถ้าเขาผ่านไปได้แล้วครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณนี้ครับประมาณ 1.10 นะครับ6 สตางค์กำไร
1.10
ต้านแรกนะครับ
อาโอเคไหม
สูสีพอเล่นได้ไหมนะครับ
อืม
ถ้ารับได้ บีแลนด์ก็ต้องบอกว่าส่งก็มาน่าสนใจกับชุดนี้นะครับ
อ่านแต่ RSI อะ
ครับ
<chuckles>
ส่วนของชุดของ RSI เนี่ยครับชุด RSI เนี่ย
อืม
ก็ยังเป็น convergence ตัว MACD ก็เป็น convergence นะครับ
อืมครับ
ไม่มี อะไรที่ จะเปลี่ยนทรง ดู time frame ของชั่วโมงนะครับ
ยังไม่มี
time frame ชั่วโมงนะครับ time frame ชั่วโมงก็ต้องบอกว่า RSI เนี่ยหลังจากที่เขา ลงมาทำเป็น divergence ใน time frame ชั่วโมงก่อนนะ เป็น hidden divergence ก่อนแล้วก็ พุ่งผ่านต้านชุดนี้ขึ้นไปได้ใน time frame ชั่วโมงเป็นการผ่านในชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ยกตัวขึ้นในชั่วโมงสุดท้าย ทีนี้พอมาดู time frame แบบนี้ทำในชั่วโมงแบบนี้โอกาสไปต่อมีสูงกันนะสำหรับ B-Land นะครับ
อืมครับ
ก็จะดูว่าแรงพอที่จะวิ่งสวนตลาดไปเลยในวันจันทร์นี้ไหมเพราะวันจันทร์นี้ถ้าดูทรงก็ ตลาดก็น่าจะไม่ขึ้นมากนะ
อืม
<laughs> อาจจะไม่ใช่ไม่ขึ้นมากมีสิทธิ์แดงตามดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ได้เลยนะครับ
ครับ
งั้นชุดนี้นะชุดนี้ครับก็คือ ถ้าเข้าเลย4สตังค์เข้าเลยไหวก็เข้าครับแต่ว่าถามว่าลึกไหม stop loss ไม่ลึกครับไม่ลึกชุดนี้
อือฮึ
นะครับ stop loss ไม่ลึกแค่4สตังค์สำหรับ B-Land ครับ
ก็โอเคอะ <chuckles>
นะครับคือกลัวตกรถโดดเลยก็ได้โอเคไหม
อืม
ตกมาไม่ถลอกมากหรอกแค่นี้ไหม
อืม
<laughs> บางคนมาแค่มองนะแต่บางคนบอกไม่เป็นไร
ใช่
รอยเขาย่อก่อนถ้าเขาย่อไม่หลุด1บาทแล้วเริ่มเด้งกลับหาจังหวะ buy on dip ก็โอเคนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าดูพฤติกรรมการขึ้นเราไม่จะพบว่าเขาย่อไม่ค่อยลึกนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ขึ้นมาแล้วย่ออยู่โซนบนขึ้นมาแล้วพักอยู่โซนบนซึ่งชุดนี้ก็จะพักแค่นี้อาจจะ 1.0203 ไม่เกินประมาณนี้นะพักประมาณนี้
1.2
ถ้าพักแถวๆนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีในการจะเข้านะผมว่า ครับ
ใช่ครับ
ถ้าพักประมาณจังหวะนั้นก็ดีครับ B-Land ครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับก็ไปดู bid offer หน้างานอีกทีนะว่าเขามีเยอะพอให้เล่นแค่ไหนนะครับ
<chuckles> อา
อยากรู้เรื่อง bid offer ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับคลิปเรื่อง bid offer ชุดนั้นครับ
ครับ
นะครับ อ่ะตัวต่อมาครับทีนี้
ตัวต่อมาครับINGRS ครับ
INGRS ตัวนี้ก็ไม่ค่อยปะหน้าปะตากันนะ
ตัวนี้ก็ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนกัน
นะครับ นะครับ INGRS นะครับ INGRS ก็คลื่นก็คล้ายๆ Bland นะคือขึ้นแล้วก็พักมานานนะครับ พักมานานนะครับขาทำขา A มานานมาก จนล่าสุดเรามาดูว่าล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าเขา ลงไปทำเกือบถึง low นะเกือบถึง low นี้เกือบ low สุด แต่ไม่ low แล้วค่ะนี้
อืม
คือ low เขายกสูงขึ้นมาเป็น higher low ของคลื่นนี้หน่อยขึ้นมาหน่อย ก่อนจะมีการทำทรง กลับตัวเรียบร้อยแล้วเป็นทรงกลับตัวแล้วครับชุดนี้คลื่นนี้ ซึ่งในการทำ low รอบนี้เนี่ยครับ RSI ก็ลงไป oversold ครับทำ oversold ก่อน แล้วก็เด้งกลับตัว งั้นชุดนี้กลับตัวมายืนเหนือ EMA 10 EMA 50 เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้รอขึ้นถ้าผ่าน EMA 200 ก็จะมีสิทธิ์เข้าโซนขาขึ้นได้นะครับ แต่
อืม
งั้นต้องระวังแนวต้านของเขาเวลาไปเล่นแบบนี้ถ้าอยู่ใต้ EMA 200 แนวต้านก็ส่วนใหญ่ก็ไปเจอนั่น EMA 200แหละครับ งั้นถ้าเล่นก็ไปขายตรงโซนสักใกล้ๆ EMA 200 ครับ ถ้าเข้า stop loss ควรอยู่ตรงไหน stop loss Dow Theory อยู่นี่ครับ อยู่ที่ประมาณ 0.66 ครับ
อืม
stop loss Dow Theory นะครับ ประมาณ 0.66 ประมาณนี้ครับ ก็เช่นกัน เป็นต้นเทรนกลับตัวไม่ลึกมาก นะครับ stop loss ไม่ลึกมาก สับ INGRS นะครับ ก็น่าสนใจนะ แล้ว เผลอเมื่อไหร่นะพฤติกรรมเก่าเผลอเมื่อไหร่ก็มี big white นะ มีนะเขามี ชุดนี้ มีจังหวะเมื่อไหร่ big white มาสำหรับ INGRS ครับ มันก็สวยน่าสนใจครับชุดนี้ครับ
อืม
นะครับ ก็ แล้วก็วันศุกร์เขาย่อตัวลงมานะวันศุกร์นะดูใกล้ๆวันศุกร์มีการย่อตัว
ครับ
ย่อลงมาที่ EMA 10 แล้วก็หยุดอยู่ตรงเนี้ยนะครับ งั้นดูว่าวันจันทร์เปิดตลาดมานะครับว่าถ้าวันจันทร์เปิดตลาดมาเขามีสิทธิ์ที่จะ หุ้นเขาเป็นหุ้นตัวเล็กอ่ะ มันหุ้นเล็กๆเวลาตลาดซึมๆนะครับก็ชอบมาเล่นกันแถวๆเนี้ยผู้หุ้นเนี้ยหุ้นเนี้ยนะครับเก็บมา
อ่า จะพุ่ง อืม เส้น EMA มาหยุดที่ตรงนี้สวยๆพอดีเลย
อยู่แบบนี้แบบนี้ครับน่าเล่นเพราะเสี่ยงได้เพราะว่าเนื่องจากว่า stop loss ก็ไม่ลึกนะครับต้านครับต้านถัดไปนะครับต้านถัดไปก็ใกล้ๆก่อนนะต้านแรกก่อนนะประมาณ
อืม
0.74 ก่อนนะครับ
ครับ
0.74 ถ้าต้านนี้นะครับดูต้านนี้พอใกล้ๆต้านไปดูเรื่อง bid offer ว่ามีโอกาสลุ้นกระแทกผ่านไหม
อือฮึ
ดูคลื่นย่อยดู bid offer นะถ้ามีลุ้นกระแทกผ่านได้ถ้าผ่านต้านนี้นะครับไปได้นะครับต้านถัดไปนะครับก็อยู่ที่ประมาณโซนสัก 0.79 ครับ ต้านถัดไปครับ งั้นดูนะครับดูว่า RR คุ้มไหม
อือฮึ
คุ้มลุยครับ แล้วมันย่อลงมาแล้วด้วยตรงนี้จังหวะแบบนี้คือก็เป็นจังหวะโอกาสที่ดีนะกลับตัวแล้วย่อลงมาถ้ามันเบรกผ่าน 0.74 ไปได้จะกลายเป็นเทรนด์ของคลื่นใหม่เลยครับชุดนี้ครับ
ครับ
นะครับ ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาเซเป้ครับ
ซเป้ซเป้นะครับ ตอนนี้3ตัว3กลุ่มเลยนะเนี่ยส่งมาเนี่ย
<chuckles> คนละเรื่องกันเลย <chuckles>
อสังหาตามด้วยเหล็กแล้วมาอาหารเซเป้นะครับเซเป้ก็มีเครื่องดื่มนะ
อา
พอข่าวว่ามีเครื่องดื่มก็เหมือนมีไม่แน่ใจมีถ้าคุ้นๆปีที่แล้วเหมือนว่าเขาได้ license ไอ้กัญชามาเลยนะเซเป้เนี่ยนะครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นะครับทีนี้ ชุดเซเป้หลังจากที่เขาออกจาก breakout คลื่นใหญ่ชุดนี้ไปได้นะครับ ก็เป็นเทรนขึ้นเลยนะชุดเป็นเทรนขึ้นไปเลย
อืม
แล้ววิ่งขาเดียวมาชุดหนึ่งหลุดลงมาเนี่ยพักลงมาก็ไม่ได้หลุด stop loss ตรงนี้นะไม่หลุดนะ ไม่หลุดเสร็จไปต่ออีกแล้วก็พักอยู่โซนบน พอพักโซนบนแบบนี้จังหวะแบบนี้แล้วยังรักษาแท่งเขียวไว้ได้ในจังหวะที่ ตลาดแดงวันศุกร์แม้ว่าตลาดแดงก็เปิดลบก่อนแต่ก็ลากจนกระไปปิดที่เดิมได้สำเร็จนะ
อืม
สัญญาณแบบนี้เป็นสัญญาณให้รู้ว่า อยากจะไปต่อนะหุ้นตอนนี้อยากจะไปต่อนะแบบนี้
อืม
แล้วก็ ถ้าดูราคานี้เขาวิ่งไต่ EMA 3 เส้นขึ้นไปเลยยืนเหนือ EMA 3 เส้นเรียบร้อยหมดแล้วงั้นเทรนก็เป็นเทรนขาขึ้นครับชุดนี้ครับ
อืม
สวยครับสวยครับ ถ้าเข้า stop loss ควรอยู่ไหนไม่จำเป็นต้องเป็นไส้แดงนี้ไม่ต้องนะ stop loss ที่ควรเป็นก็อยู่ gap นี้แหละครับปลายของแท่งเขียวเดิมแนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับประมาณ34 บาทเองครับประมาณนี้
ครับ
ประมาณบาทเดียวนะครับ ไหวไหม แนวดูว่าไม่ลึกอะไรนะใช่ไหม
อืม บาทหนึ่งอืม
stop loss ขึ้นสั้นนะบางคนบอกว่า ขอ stop loss แบบปลอดภัยเผื่อโดนหลอกได้นะก็โดนหลอกก็ลงมาเนี่ยโซนเนี่ยครับ gap เนี่ยครับประมาณ33 บาท สัก 33 บาท
อืม
ถ้าย่อไม่หลุดตรงนี้แล้วเด้งก็ยังมีสิทธิ์เป็นขาขึ้นต่อได้สำหรับเซเป้ครับ
ครับ
นะครับ ก็ สวยอีกตัวหนึ่งครับสำหรับเซเป้ครับ
ดูดี
เป็นตัวที่สวยอีกตัวที่เพื่อนๆเราคัดส่งกันมานะครับ แต่ว่าต้องระวังนิดหน่อยก็คือตรงที่นี่ครับ เขามี bearish divergence รอเหมือนกันนะ
<chuckles>
นะต้องระวังนิดนะ
อา เป็นจุด
ก็มีสิทธิ์จะพักตัวลงมาได้ในระยะอันใกล้นี้พอมี bearish divergence ก็สัญญาณเตือนมาก็ระวังนิดนึงนะครับ
เป็นจุดเฝ้าระวังนะครับ
เป็นจุดระวังนะครับต้องระวังงั้นชุดนี้ถ้าเข้าได้ถ้าย่อหลุด stop loss ใกล้ๆก็ควรปล่อยก่อนเพราะเขามีสิทธิ์ที่จะพักตัวเนื่องจากมี divergence มีสิทธิ์ครับสำหรับเซเป้ครับ
อืมครับ
นะครับ ครับตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับวินครับ
วินนะมาเอาเข้าไป ตัวนี้มาอีก
<chuckles> อะไรก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้ <chuckles> คนละกลุ่มกันหมดเลย
กลุ่มนึงอีกอีกกลุ่มนึงอีกเอา นะชัดเจนชัดเจนวินนี่ภาพชัดเจนคือไต่นะครับเขาไต่ยืนเหนือ
อืม
EMA ทั้ง3เส้นมาตลอดทางนานมากแล้วเลยนะ
อืม
วินนี่นะนี่ออกจากคลื่นใหญ่เนี่ยชุดนี้เป็นขาขึ้นเลย
อืม
ขึ้นยืนเหนือ EMA ทุกเส้นแล้วก็วิ่งยาวแล้วครับ EMA วินครับตัวนี้ครับ จังหวะนี้หลังจากขึ้นมาถึงชุดนี้เรียบร้อยทำ high เสร็จเนี่ยนะครับเขาก็เป็นไงครับ ชุดนี้นะ เขาก็เริ่มเป็นไงครับ มี divergence แล้วก็พักตัวลงมา การพักลงรอบนี้ ก็พักไม่หลุด high low ของคลื่นนี้นะ ไม่หลุดชุด stop loss ชุดนี้ ชุดคลื่นกลางๆเขาไม่หลุด แล้วก็เริ่มมีการกลับตัว กลับตัวเสร็จย่อลงมา ยังไม่หลุด higher low เพราะฉะนั้น เข้าได้ไหมวิน ถ้าเข้าเป็นแบบนี้ ถ้าเข้าแบบนี้ครับ ดูนะครับ stop loss ของวินจริงๆนะครับ ถ้าคลื่นนี้ stop loss Dow Theory จะอยู่ประมาณนี้ครับแถวโซนนี้ครับ
อา
1.64 ฮะ
1.64
ครับ stop loss Dow Theory 1.64 หรือบางคนบอกว่าเอาปลอดภัยพี่ กันมันหลอกกันมันหลอก นี่
<chuckles>
สัก 1.58 ก็ได้ครับ
อืม
ก็ลึกไหม ไม่ลึกมากนะ stop loss ไม่ลึกมากนะ
ก็ไม่ลึกมาก
แล้วถ้าเขาสามารถ กลับตัวจากเทรนนี้ได้กลับตัวเทรนนี้ได้นะเขาจะไป test high ตรงไหนครับ ต้านแรกนี่เลยรอ lower high เขาคือประมาณแถว 1.89 ครับ 1.89 ถ้าออกจากคลื่นนี้ไปได้ก็เนี่ยประมาณแถว 1.96 ครับ ที่จะไป test ต่อไป
อืม
งั้นถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าดูตัวของ RSI นะครับในขณะนี้เนี่ยก็ เริ่มเข้าเขต oversold เหมือนกันนะ ใกล้ๆจะ oversold แล้ว ก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งได้นะครับสำหรับวินครับ
ครับ
งั้นเราดูว่าวันจันทร์เนี้ยวันจันทร์เปิดมาถ้าเขาย่อลงมาไม่หลุด 1.64 นะ ไม่หลุดชุดนี้นะ ยืนอยู่ว่าปลายตลาดยังเอาอยู่นะ ก็น่าสนใจสำหรับวินครับ
อืม
นะครับ เราเช็ค time frame ชั่วโมงมีอะไร น่าสนใจไหมดูสักนิด time frame ชั่วโมงนะ time frame ชั่วโมงก็ นี่ time frame ชั่วโมงเนี้ย มี
<chuckles>
RSI เป็น oversold แล้วนะครับ oversold เริ่มกำลังจะเด้งแล้ว แล้วก็ถ้าวันจันทร์ช่วงเช้าๆเปิดมาแล้วทำท่าจะยังไม่ยอมลงดื้อสวนตลาดนะ ก็น่าสนใจสำหรับวินครับ
อืม
ก็ดู volume ดู bid offer กันตอนนั้นนะครับ หน้างานตอนเช้ากันอีกทีนะครับ แต่ถามว่าน่าสนน่าสนเพราะมันผมมองว่า stop loss ก็ไม่ลึกนะ ชุดนี้ครับ วินก็เป็นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอ่ะ ก็มีแนวโน้มที่จะ comeback กลับมาได้turnaround กลับมาได้จากสถานการณ์ที่เริ่มเปิดนะครับ
ครับ
เริ่มเปิดเมืองกันก็ต้องมีการเร่งผลิตอะไรกันในนิคมเพื่อมาตอบสนองต่อการเปิดประเทศเหมือนกันสำหรับวินครับ
<chuckles> อา
นะครับ ครับ ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ กันคุณครับ ตัวนี้นี่มีเอี่ยวกับกัญชาด้วย
กันกุลจริงๆแล้วเขา ลายธุรกิจเขาเยอะนะกันกุล
เยอะมากอะ <chuckles>
ครับลายเยอะเขา
โซลาร์เซลล์บ้างอะไรบ้าง
มีทั้งโซลาร์เซลล์มี เรื่องของไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะครับ แล้วก็โซลาร์เซลล์ก็จะได้ประโยชน์จาก
อืม
นะลูกหลานสกุลโจโฉเนี่ยพี่โจไบเดนแล้วก็เริ่มมา
อา เรื่องภาษีใช่ไหมครับ ภาษีนำเข้า
ฟรีภาษีให้2 ปีเนี่ยพี่กันกุลก็มีสิทธิ์รับไม่พอนะครับ
อืม
กัญชงกัญชาเขาเนี่ยล่าสุดเห็น ก็ ที่โชว์กันมาในโปรไฟล์นี่ก็เริ่มจะผลิตออกดอกออกผลได้แล้ว แล้วก็ได้ license ส่งออกด้วยนะ
อา อ๋อ
ได้ license medicine ได้ license การแพทย์ด้วย ได้ครบเลยครับ
อืม
มีโรงงานวิจัยผลิตเขาเองแล้วด้วยตอนนี้
โอ้โฮ
คือ story เข้ามา story เข้ามาตอนนี้ หลังจาก story มาเสร็จเป็นไงครับ เอาดูนะครับ ภาพรวมจริง ๆ ของเขาก่อนนะคลื่นใหญ่ๆ เอาคลื่นใหญ่นะ primary trend เป็นขาขึ้นอยู่แล้ว เขาขึ้นเวลาย่อเป็น higher low ทำ higher high เป็น higher low ทำ higher high แล้วก็ไม่ยอมหลุด low เป็น higher high แล้วก็ยังเป็น higher low ต่อ พอมาดูคลื่นใกล้ๆล่าสุดใกล้ๆล่าสุดนะครับ หลังจากลงมาทำ low ชุดนี้ในคลื่นย่อยชุดนี้นะครับ ไม่หลุด higher low ชุดนี้นะครับทำ low การทำ low ชุดนี้นะครับ จะพบว่าราคาเนี่ยยังอยู่สูงกว่าตรงนี้แต่ RSI ลงต่ำกว่า นี่เป็น
อืม
hidden divergence ครับ จากนั้นทำทรงกลับตัวนะครับ กลับตัวด้วย three inside up นะครับ เห็นไหม three inside up ชุดนี้
ครับ
ขึ้นไปแล้วก็ทำ higher low แล้วก็ break high ได้ ย่อเป็น higher low แล้ว break ต่อนะครับ จนเป็นเทรนชุดนี้เป็นเทรนเรียบร้อยขึ้นมายืนเหนือ EMA ทุกเส้นแล้วนะครับ ชุดนี้สำหรับกันกุลครับ
อืม ครับ
สวยอีกชุดหนึ่งครับ บางคนก็บอกว่า เนี่ยบอกสมดเลยไอ
<chuckles>
hidden divergence แล้วเหลืออะไรสอนเก็บตังค์เขาล่ะ
<chuckles> มีอีกเยอะมีอีกเยอะไม่ต้องห่วง <chuckles>
เออนะ เอานะยังมีเหลือเยอะเลยเยอะเลยเยอะเก็บไว้มั่งวิชาไม่ง่าย
<chuckles>
ล้อเล่นจริงบอกจะหมดแล้วตอนนี้เผลอบอกทุกที
<chuckles>
งั้นพอขึ้นไปล่าสุดนะพี่นิกดูนะครับทำให้เสร็จรอบนี้เขาย่อตัวลงมาโดยที่volume
ครับ
น้อย
อืม
วันจันทร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ย่อตัวทิ้งตัวเปิด gap แล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าเปิด gap ลงแต่ยังไม่ปิด gap ล่างสักทีเดียวนะ เป็นสัญญาณลักษณะแบบนี้คือย่อตัวเพื่อจะไปต่อนะสัญญาณยังคงเป็นขาขึ้นในเทรนนี้อยู่นะครับ
ครับ
งั้นทั้งกราฟทั้ง story เข้ามาพร้อมแบบนี้ ถ้าเข้า stop loss อยู่ไหนครับ ดาวสีอยู่นี่ stop loss ครับอยู่ประมาณแถวๆ5.60 stop loss ครับ
อืม
ตอนนี้ 5.9 ใช่ไหมงั้นวันจันทร์เปิดมาแถว 5.9 stop loss 5.60 น่าสนไหม 30 สตังค์นะครับ
อืม
ถ้าขึ้นไปได้ผ่านไปได้แนวต้านแรกอะครับ แนวต้านแรกที่เล็งกันอยู่อะก็ 6.4 ซึ่งโอกาสผ่านมีสูง งั้นถ้าผ่าน lower high ที่จะไป test ก็ต่อไปน่าจะเป็น 6.65 ครับสำหรับกันกุล
อืมครับ
แต่ว่าถ้าใจเย็นนิดใจเย็นนิดนะ ลักษณะทรงกราฟมาแบบนี้ใจเย็นนิด story ก็มาพร้อมเนี่ยผมว่ามองไว้ที่นี้ได้เลยนะ รอบนี้
อา
7.2 ได้เลยนะ
ถือยาวๆ
มอง high 7.2 ได้เลย มีโอกาสที่จะขึ้นไปทำเขาเรียกว่าตัว normal B ในคลื่นนี้ได้เลย ก็คือที่
อืม
7.2 แล้วถ้าเขาผ่าน normal B เป็น strong B เป็น wave 3ค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะไปถึงไหนกันนะครับ มีโอกาสไปได้ไกลเหมือนกันนะสำหรับกันกุลรอบนี้ครับ
อา
มีสิทธิ์ครับ
มี story พร้อมทุกอย่างพร้อม
เพราะว่า นอกเหนือจาก กัญชงกัญชาแล้วเนี่ยที่จะเริ่มผลิดอกออกผลเนี่ย เขายังมีเรื่องของการไปจับมือกับเกาใช่ไหม
ใช่ครับ
เกาในการขยายกำลังผลิตเรื่องของไฟฟ้าพลังงานทดแทน
โอ้โห
ไปจับมือเจมาร์ทซิงเกอร์ในการที่จะขาย solar roof โซลาร์เซลล์ให้กับบรรดาห้างร้าน พวกโรงงานต่างๆด้วยอีก นะมาเยอะมาเยอะอยู่ที่เขาเยอะอยู่นะครับจุดนี้กันคุณนะครับ
นี่แบบ โฆษณากันคุณต้องเข้าเราแล้วแหละ
สวยสวยครับสวยนะครับตัวนี้
<chuckles>
นะครับก็ที่คัดมาต้องบอกว่ามีเหตุผล จังหวะนี้คือจังหวะถ้าเข้าเป็นจังหวะ buy on dip นะครับจังหวะนี้ครับ
อืม ครับ อ่า
ดูใน time frame ชั่วโมงให้หน่อยไหมเจาะมาถึงขนาดนี้
ดูหน่อยก็ดีครับ
time frame ชั่วโมง time frame ชั่วโมงนะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับ time frame ชั่วโมงนี้ก็มี hidden divergence อยู่เหมือนกันนะ เป็น hidden ที่เตรียม confirm ว่าจะไปต่ออยู่สำหรับกันกุลสวยครับ
อืม
น่าสนใจชุดนี้นะครับ ก็ ทั้ง stop loss ก็ไม่ลึกนะครับ ทั้งทิศทางไปก็โอเค up ทรง upside RR คุ้มอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ครับน่าสนใจครับ
อืม
ก็ มีหน้าล่ะพาพวกเราถึงคัดส่งมาให้ดูกันนะครับ
เริ่มส่งมาบ่อยนะครับหลังๆเนี่ย <chuckles>
อ่ะนะครับ นะเริ่มจ้องกันบ่อยแล้วกันกุลนี่กันกุลที่ผมเคยเล่นมาสองสามรอบแล้วละ
ใช่
ช่วงหลังช่วงโซนเนี้ยโซนนี้ไม่ค่อยได้เล่นเขาละครับโซนนี้
อืม
ก็หันไปเล่นตัวนะครับ
ครับตัวนี้นี่
อ่ะ
คือกันคุณนี่นักเรียนหุ้นเรานี่จ้องกันตาเป็นมันเลยนะครับตอนนี้
นะครับ ก็ดูจังหวะนะครับ ถ้ากลัวตกรถรู้สึกตกไม่ถลอกเท่าไหร่ก็เอานะชุดนี้นะครับ
เออ เอาเลย อ่าครับ
ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ PTSC ครับ
PTSC เหรอ
ใช่ครับ
ก็
อ้าว
เดี๋ยวนะ มันน่าจะเป็น
น่าจะเป็นตัว
เดี๋ยวนะ PSTC ป่ะ
PSTC
PSTC PSTC นะครับนะ ใช่เพราะว่ามี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ดู ไม่ใช่ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อย <chuckles>
ไม่เจอกันมาเลยแล้วตัวนี้
ไม่ดูไม่เจอกันเลยอะ <chuckles>
นะครับ PTSC หลังจากที่เขาขึ้นชุดนี้เป็นขาขึ้นรอบใหญ่ๆชุดหนึ่งครับ ชุดนี้ขึ้นแรงเลยขึ้นจากโซนราคาออกจากกรอบที่โซนแถวๆ 1.84 เนี่ย ขึ้นไปทำไฮถึงประมาณโซนนี่เลย ประมาณแถวๆสัก 2.9 อ่ะ บวกไปแรงนะครับ บวกเกิน 50% เลยนะครับ ชุดนี้
อืม
70-80% ได้ แล้วก็หลังจากนั้นเขาเป็นทำเป็นคลื่นพักตัว sideway นะครับ เป็น sideway up อยู่นิดหน่อยนะ ชุดนี้ แล้วก็หลุด neckline แล้วก็เป็นขาพักตัวลงมา ชุดขาพักตัวชุดนี้พอลงมานะครับ กำลังจะลงมาเกือบถึงกรอบเดิมที่เคยเล่นอยู่กรอบเดิม ซึ่งเป็นโซน demand เดิมเนี่ยสุดนี้ครับ
ครับ
พอลงมาเสร็จเนี่ย RSI ก็มีการทำเป็น divergence hidden divergence แล้วก็เริ่มกลับตัว พุ่ง big white ขึ้นไปแล้วก็พักอยู่โซนบน ย่อตัวลงมารอบนี้ยังย่อไม่ถึง high low นะครับ PSTC นะยังย่อไม่ถึง high low ไม่หุ้นกลุ่มไหนไม่แน่ใจ ชุดนี้เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกทีนะ ย่อมาไม่ถึง higher low เป็นการย่อแล้วจังหวะย่อลงเนี่ย volume บางๆ volume ไม่มากนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าย่อแบบนี้ก็เป็นจังหวะย่อแบบ buy on dip เหมือนกันนะครับ ชุดนี้จริงๆก็ขึ้น break high เป็น ก็รอบเบรกรอบนี้จริงๆยังไม่เบรกนะเป็น false break อยู่นะชุดนี้ยังไม่ได้เบรกชุดนี้นะครับ การย่อลงมานี้ถ้าเกิดย่อลงมาแล้วไม่หลุดชุดนี้นะท้ายสวยก็คืออย่าหลุดตรงนี้
อืม
2.08 ถ้าไม่หลุดเริ่มยืนอยู่แล้วเริ่มเด้งกลับจังหวะนี้น่าเข้าครับจาก PSTC ครับ
ครับ
งั้น stop loss อยู่ 2.08 ประมาณ 10 สตังค์ลึกไหมรับได้ป่ะรับได้ก็ลุยครับ ก็ดูไม่ลึกนะ20 สตังค์เนี่ย
<chuckles>
แล้วถ้าผ่านไปได้แนวต้านแรกก็นี่เรารอสัก 2.28 ก่อนนะครับ ซึ่ง 2.8 ถ้ากลับตัวไปได้ชุดนี้ดูทรงแล้วมีสิทธิ์ที่จะผ่านได้นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็ต้านถัดไปนี่แหละครับ
อืม
2.40 ครับ
ครับ
ก็สวยก็ PSTC จึงทรงกราฟก็โอเคนะ มีสิทธิ์จะเป็นต้นเทรนของขาขึ้นรอบใหม่ได้สำหรับชุดนี้ครับสำหรับ PSTC ครับ นะครับ อ่ะขอดู time frame ชั่วโมงให้นิดนึงชั่วโมงเป็นไงครับ ของชั่วโมงนี้ก็ต้องมาขึ้นมาแล้วเบรกได้แล้วพักอยู่โซนบนสวยเช่นเดียวกันแต่ time frame ชั่วโมงต้องระวังเหมือนกันมีสิทธิ์ย่อก่อนนะครับ เพราะว่า มี divergence นี่โชว์ให้เห็นเหมือนกันนะครับสำหรับ time frame ชั่วโมงครับ เพราะจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่า คือ divergence แน่นอนมันไม่ได้ทำงานทุกครั้งนะครับ แต่เป็นสัญญาณเตือนที่ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นแหละนะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ ถ้ามี divergence time frame ชั่วโมงรอแบบนี้ อาจจะรอย่อก่อนว่าถ้าย่อไม่หลุด 2.08 ค่อยว่ากันดีกว่านะครับ
อืม ครับ
ถ้ามาแบบนี้เป็นผมรอย่อนะ ยังไม่รีบกระโดดใส่นะครับ ยกเว้นว่าตามไปเรื่อยๆ ถ้า time frame ชั่วโมงก็มีการเคลียร์ divergence ให้เห็น ค่อยว่ากันนะครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ตัวต่อมามีไหม
มาครับตัวนี้อ๋อแจ๊สตัวแสบของตลาดเลยหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ใช่ไหม
ตัวนี้ไม่ค่อยคือพวกเราไม่ค่อยยุ่งมันเท่าไหร่นะ
เราไม่ยุ่งกับแจ๊สอยู่แล้วครับตัวนี้ <chuckles>
เออ ไม่ค่อยยุ่งไงวันนี้อยากรู้เรื่องแจ๊สใช่ไหมอ้าวมาดูนะครับ
เออ
แจ๊สนะครับหลังจากพักนานเหมือนกันนะพักนานแล้วก็ออกจากคลื่นตรงนี้ได้ คือแจ๊สในที่จริงๆกันหลายคนก็ชอบนะเพราะว่า บทเขาจะให้เขาให้กันแรงๆนะ
ใช่ครับ
big ไว้มากันอยู่พอสมควรมีใหญ่ๆให้เห็นอยู่เรื่อยๆแหละใช่ไหม นี่แจ๊สพอออกจากชุดนี้ได้นะครับ พักลงมาพอขึ้นเดี๋ยวก็ทิ้งเวลาทิ้งนี่ทิ้งน่ากลัวไหม ผมแสว่าเวลาทิ้งก็ทิ้งน่ากลัวพอทิ้งเสร็จแล้วก็กลับตัวกลางอากาศแบบนี้
<chuckles>
แล้วพอยืนอยู่ชุดนี้ได้ก็ไปก็ไปรวดเหมือนกันนะครับ
อืม
ชุดนี้พอทิ้งจนหลุด EMA ทุกเส้นลงมานะครับ ลงมายืนอยู่โซนประมาณนี้ โซนซึ่งเคยเป็นโซนก็เป็นโซน demand เดิมเหมือนกันนะครับ
ครับ
ตรงโซนที่ยืนโซนนี้จะพบว่ามี hidden divergence พอมี hidden divergence เสร็จเขาก็กลับตัวแล้วนะครับ ก็คือ นะซูมไปดูใกล้ๆคือสัญญาณมีสัญญาณกลับตัวนะครับ ก็คือทำ higher low higher high ขึ้นมา แล้ว higher low ขึ้นมาอีก higher high อีก ชุดนี้ เป็นเทรนด์ของคลื่นรอบใหม่แล้วครับสำหรับแจ๊สครับ งั้นถ้าเข้า stop loss อยู่ไหน stop loss ของ JAS ยังอยู่ตรงนี้ครับ 3.34 ครับ
อืม
ลึกไหม ก็ไม่ลึกมากแต่สัก 10% นะครับถ้าขาดทุนสัก 10% นะครับ
ครับ
ถ้าใช่เข้าไปไหนได้รอบนี้ JAS นะครับต้านแรกที่รอใกล้ๆก่อนแถวๆ 3.8 นะครับต้านแรกรอใกล้ๆ 3.8 ซึ่งทรงนี้ สำหรับ JAS นะ
น่าจะทะลุ
มีสิทธิ์ทะลุ งั้นทะลุได้ก็ไปรอต้านตรงนี้ผมมองว่าต้านนี้ต้านไอ้ปลายแท่งแดงนี่คือ
นู่น 3.95 96
3.96 ประมาณนี้ครับต้านนี้ก่อนนะมองตรงนี้ก่อน สำหรับ JAS ครับ ทรงมีสิทธิ์ไปอยู่นะ แล้วก็RSI ของ Day ยังไม่ overbought นะครับ ดู time frame ชั่วโมงสิมีอะไรน่าสนใจบ้างก็
ก็
ยังไม่มีอะไรน่ากลัวสำหรับ time frame ชั่วโมงนะครับ ไม่มีเดี๋ยวยังเดี๋ยวจะเตือนอะไรมานะตอนนี้ แล้วก็ RSI ลักษณะ RSI ส่งสัญญาณว่าเตรียมเด้งไปต่อด้วยนะครับสำหรับ JAS ครับ
อืมครับ
อย่างนั้นเปิดมาวันจันทร์นี้ถ้าไม่เปิดกระโดดกันแรงมาก ก็พอจะหาอะไรมาเล่นกล้อมแกล้มกันช่วงตลาดซึมๆได้นะสำหรับ
อืม
JAS ครับ
หาข้าวค่าหาค่าข้าวได้
พอหาได้หาค่าข้าวได้หรือไม่ก็ช่วย diet อดข้าวว่าไปนะ
<laughs>
นะครับ
อาครับ
นะครับมีอีกไหมครับ
หมดแล้วครับ
อ้าวหมดแล้วนะครับโอเคนะครับก็ ในวันหยุดพรุ่งนี้ก็ สำหรับพรุ่งนี้นะ
อือฮึ
ตลาดเปิดมาแน่นอนนะก็คงใครที่ใกล้ๆจากคงจะคัดก็ต้องจ้องกันเขม็งหน้าจอหน่อยนะ เพราะไม่รู้ว่าใกล้หลุด
<chuckles>
stop loss มีสิทธิ์หลุดง่ายๆในพรุ่งนี้นะครับเพราะโอกาสสูงทีเดียวเนื่องจากว่าดาวโจนส์เทกันมาแรงยุโรปเทกันมาแรงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
อา ใช่ครับก็
stop ก่อน
สำหรับใครที่
งั้น
ชอบช่องเราก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
นะครับเป็นกำลังใจกันนะครับและได้ติดตามข่าวสารกันนะครับ
อา อาเย้
ช่วงนี้จริงๆแล้วต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ว่า ทับมือบ้างก็ดีนะ
<laughs>
<laughs> ตลาดช่วงนี้นะอย่าพึ่งนะ <laughs> ใช่ไหม
เนี่ย
ถ้าเข้าต้องเร็วนะช่วงนี้นะเข้าแล้วออกเร็วอ่ะไม่ใช่อะไรไม่ใช่เข้าเร็วไอ้เข้าเร็วรู้เข้าเร็วทุกคนแหละเข้าใช่ไหม
ผมทับจนโดนด่า
แต่จังหวะออกต้องระวัง
<chuckles> ผมนั่งทับจนโดนด่าอาจารย์
แล้ว
<chuckles>
เราก็อย่าหวังสูงมากนะครับช่วงนี้
<chuckles>
จะเล่นแบบกำไรทิ้ง 8% 10% ในรอบวัน2วันเหมือนเมื่อก่อนไม่ใช่เรื่องง่ายยาก
อา
ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น อาจจะได้สักนะ ได้ค่ากับเพราค่าน้ำมันมาสักลิตรหนึ่งเลยบางทีก็ออกก่อนก็ได้นะ
อ้อ
<laughs> นะครับ
อา พอขำๆนะครับเอาหาค่าข้าวอะไรกันไป
นะครับก็
นะใคร
ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันมานะครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ แค่นี้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ